นี่ครับ <laughs> คันนี้ก็ขายนะครับ คันนี้ก็ขาย เป็นรถล่องนะ โอ้ สีดังทำอะไรเนี่ย แต่งให้เต็มเลยนะ อู้ท่อนะ นี่คืออะไร โอ้ข้าวครับ ส่งไปอิสลามหรือเปล่า อิสราเอลหรือเปล่า เนี่ย ท่อครับ เดือดจริงคันนี้ <laughs> ดูใส่ครับ อันนี้ก็ของนอกครับนี่ โอ้เสียดังนี่ ดู โอ้ยครับ ทำไมมันเบี้ยวครับ เห็นเสียดังบอกว่าพ่อเท่าแก่ถอยไปชนอะไรไม่รู้นะฮะ ตอนแรกผมจะขอซื้อนี่แหละนี่ โอ้เสียดายของนะเนี่ย ของนอกนะฮะนี่ อย่างดีเลย นี่โอเคมาแล้วครับ เจหญิงเนี่ยเจมาแล้ว <laughs> สวัสดีครับ <laughs> นี่ฮะ มาจากแกบอกไปซื้ออะไรนะครับ อ่ะ นี่ฮะ อยู่สองสามคันตรงนี้นะ โอ้โห สีนี้ครับ สวยดีเลย ยังไม่มีคนมาเอา หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับ นี่ สวยจนนะ สวยครับ สีนี้อ่ะ สวย ออกอะไรเขาบอกว่าสีอะไร สีเทา สีเหลือง ผมไม่แน่ใจว่ามีเจ้าของหรือยังนะครับ นี่ แต่สวยฮะ นี่สีนี้ดูดี ถ้าเทียบอย่างเงี้ย มันดูดูดีนะ ดีดูดีเยอะดูดีเลยนะ โอ้ ตัวนี้สีน้ำเงินอะไรเนาะครับ นี่ฮีโน่ สีน้ำเงินครับ โอ้ นี่ฮะ สนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับนี่ อยากได้แบบไหนครับ แต่แต่สามคันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ลืมทางเสียดังเมื่อกี้ครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามครับ ก็เข้าไปที่ Facebook ครับ พิมพ์ว่าอู่ระดารัตน์ประดับยนต์นะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรครับ โทรสอบถามได้นะครับ ก็จะมีทาง Facebook นะฮะ ให้ดูนะครับ ให้ดูด้วยนะครับ ก็มีเบอร์โทรด้วย สนใจก็โทรสอบถามได้ครับ นี่ฮีโน่ครับนี่ ตัวนี้มันใหญ่มากเลยครับกระบะ หรือเป็นเพราะพ่นสีนะฮะตัวนี้ เนี่ยลายตรงนี้ครับ หน้ามันใหญ่ขึ้นนะ อันนี้มันใหญ่หรือเปล่าครับ ตัวนี้มันใหญ่นะครับ เหมือนใหญ่ จริงๆนะครับ เหมือนดูใหญ่กว่าเขาเลย คันนี้นะครับ น่าจะมีเจ้าของสั่งพิเศษหรือเปล่าครับนี่ ดูใหญ่มากเลยครับตัวนี้ฮะ คันอื่นยังไม่ค่อยใหญ่นะดูนะคันนู้นก็ไม่ใหญ่ แต่ตัวนี้ใหญ่ สั่งเสาใหญ่พิเศษหรือเปล่า นะ เนี่ยฮะ เสาใหญ่แน่นอนครับคันนี้อู้ ดูอันนี้สิ แล้วยื่นใหญ่มาเป็นพิเศษด้วย จับคู่ด้วยนะ จับคู่ตัวนี้ก็จับคู่นะทุกวันเป็นจับคู่มานะฮะ ของผมของผมยังเป็นจับอันเดียวอยู่ครับอันนี้ทุกวันเป็นจับคู่มาแล้วครับ โอ้นี่ฮะสีเหลือง สนใจก็โทรสอบถามทางอูได้นะครับ นี่ฮะ ดูภายในหน่อยนะครับ โอ้ยเรียบร้อยครับคันนี้ นะฮะ สวยเลยครับภายในคันนี้ เครื่องเท่าไหร่โทรมาสอบถามนะครับถ้าอยากรู้เรื่องเครื่องนะ นี่ผมก็ลืมสอบถามเสียดังนะ เสียดังตัดเหล็กอยู่ครับ ยังบอกถ่ายเลยครับแหม บอก นี่ฮะโทรสอบถามนี่ฮะนี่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  โทรสอบถามเบอร์นี้เลยนะครับนี่นี่นี่ นี่ฮะ โทรสอบถามได้ครับโทรสอบถามเลยนะฮะ มาดูข้างในคันนี้หน่อยครับ นั่นไงโอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นโอ้เป็นกล่องด้วยครับน่าจะเป็นคอมเมเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นคอมเมเร็วครับ รีแมป โอ้โห น่าจะยังไม่มีเจ้าของงานตัวนี้ หรือยังไงก็โทรมาสอบถามนะเพื่อความแน่ใจนะครับเบอร์โทรครับ เบอร์โทรก็นี่ฮะ นี่ครับสองเบอร์เลยครับศูนย์แปดหนึ่งแปดศูนย์หกสามสองเก้าเจ็ดกับศูนย์เก้าสามสามแปดสองเก้าเก้าสี่สองนะครับ จัดมาเลยครับโทรมาเลยครับ สอบถามได้นะครับอ่าครับสอบถามได้สอบถามได้ตอนนี้เห็นบอกว่า รถ แบบนี้ครับทรงแบบนี้จะเริ่มหายากนะฮะผมนะ คือ มีข่าวแว่วๆมานะครับแต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่ายังไงแน่นอนนะครับแต่ว่าเห็นบอกว่ารถราคาแพงขึ้นนะครับ ราคาเหมือนจะจะสูงขึ้นนะฮะ อันนี้คือคือเอ่อ คาดคาดคาดหวังนะคาดหมายไว้นะครับ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ เห็นบอกว่ารถจะ ตอนนี้ทางอูเขาบอกว่าทางอูบอกว่าหาซื้อยากมันไม่ยากหรอกครับแต่มันแพงขึ้นนะฮะ ราคามันแพงขึ้นนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อ่าได้ข่าวว่ามางั้นนะครับ สนใจก็รีบๆเลยนะครับนี่ ตัวนี้ก็ Isuzu ตัวนี้เป็นสองหนึ่งครับสองหนึ่งศูนย์ Robocop นะ ตอนเดียวครับ ยังไม่แน่ใจว่ามีเจ้าของหรือยังครับ นะตัวนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับโทรสอบถามได้ครับ พอดี เท่าแก่กำลังเก็บนะ แต่งรถพอมีจะมีลูกค้ามาเอาพรุ่งนี้นะครับ นะ ก็มีอยู่หลายคันนะครับ เนี่ย สนใจสอบถามได้ครับสอบถามได้ครับ โทรมาทางอู่เลยครับทางอู่โดยตรงเลยครับอู่รัตดารัตประดับยนต์นะ คันนี้ก็ขายครับคันนี้ก็ขาย สีดังว่างั้นนะครับ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ให้มาดูภาพรวมๆนะครับ นี่ฮะ มุมนี้โอ้ เราพบจอดบัง สีนี้ผมว่าสวยนะ ดูตัวจริงนะสวยนะ นะครับ สีเทา งี้เปล่าครับ สีเทานะครับ ตีแมทด้วยครับน่าจะเป็นแบบเครื่องความเร็วนะครับ โอเคครับโอ้โห โอเคครับก็คลิปนี้ผมก็ ขอจบคลิปนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่า ก็ไม่ได้มาอู่นานครับก็รีวิวหน่อยฮะ <laughs> ทางอู่รัตดารัตประดับยนต์นะครับก็สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ติดต่อได้ครับติดต่อได้ ราคาก็ โทรมาสอบถามเลยดีกว่านะครับบางทีผมบอกไปอาจจะผิดนะเพราะว่าสเปคแต่ละตัวแต่งแต่ละอย่างนี่ครับ แต่งแต่งแต่ละชิ้นแต่ละส่วนนะครับแล้วก็ เครื่องนะครับ เอาแบบชัวร์ๆถามอู่ดีที่สุดครับนะ ผมบอกไปก็อาจจะเป็นแค่คร่าวๆนะครับ อาจจะ ราคานี้ลดได้เพิ่มได้แต่งเพิ่มเพิ่มขึ้นเงินเยอะขึ้นนะฮะอยากได้อะไรก็สั่งได้ครับ อันนี้ก็มาคุยกับอู่ได้นะครับ มีหลายคันให้เลือกครับตอนนี้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น นี่นะครับเมกาเยอะ นะครับทางอู่ครับกำลังทำเมกาเยอะ ตอนนี้ก็มีเดก้ามาคันหนึ่งครับเดก้าอิซูซุเดก้านะฮะ สีแดงบอกว่ารอจัดเต็มเลยครับคันนี้ เพิ่งลงมาครับ บอกว่าจัดเต็มฮะเดก้ามีคันหนึ่ง นี่ครับก็เห็นเมกาอยู่สามคันแล้วก็โรโบคอปตัวนี้ฮะ แล้วก็ฮีโน่อีกเมกาอีกสองคันยังไม่แต่ง อีกสองคันโอ้เยอะครับอีกสองคันก็รอรอ รอเจ้าของมาเอานะครับ นะครับก็ มีหลายคันมาดูกันครับมาดูกันครับ เพราะว่าบางทีนะนี่ หลายคันเลย นะ อะไรแต่ง ก็ อยากได้แบบไหนก็สั่งได้ครับ อันนี้เป็นของนอกนะนี่ บันไดนอกแคปน่าจะเป็น สั่ง จากไทยนี่ของไทยแบบนี้ก็สั่งได้ น่าเสียดัง เสียดังอะไรแต่งนะว่าไปเนี่ย อะไรแต่งเยอะนะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้จริงๆนะครับคลิปนี้นะฮะสนใจ ก็ติดต่อติดต่ออูระดานะครับ สวัสดีครับ